ครับก็สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ ผมก็พระสมเด็จ เป็นชุดเบญจภาคีนะครับ รวมอยู่ที่เดียวนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ และวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกัน ซึ่ง หาดูยากนะครับ ไม่มีเลยนะครับขอหาดูได้ยากเลยนะครับผม เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม นี่จะรวมอยู่ที่เดียวนะครับ คือพระสมเด็จ แล้วก็พระ ผงสุพรรณนะครับ แล้วก็พระรอดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นพระชมกอนะครับ แล้วก็พระนางพญานะครับผม ซึ่ง ศิลปะ พุทธศิลป์นะครับก็สวยงดงามมากๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้จากคุณลุงออก คุณตานะครับคุณเรียกคุณตา ก็บ้านใกล้ๆกันนี่นะครับบ้าน ท่านก็ อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ ทั้ง คุณตาคุณยายท่านนะครับแข็งแรงมากๆนะครับ ปั่นจักรยานเฉยเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าท่านได้พระนี้มาจากไหนนะครับท่านก็ไม่พูดให้ฟังนะครับ ก็มีแต่ ท่านเอ็นดูท่านก็เลยเอาให้นะครับ ให้ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง ครบชุดเลยครับที่ขึ้นคอได้เลยนะครับ ทั้งกรอบทั้ง สร้อยนะครับเป็นน่าจะเป็น เชือกพรมนะครับ ท่านก็ให้มาหมดเลยนะครับถือว่าขอบพระคุณท่านมากๆนะครับ ที่ท่านกรุณาให้นะครับลูกหลานนะครับ เราก็มาดูพระนะครับว่า เนื้อมวลสารเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งพิมพ์แบบนี้ ผมเข้า Google ดูยังไม่เห็นนะครับยังไม่มีเลยนะครับไม่รู้ว่าท่านได้มาจากไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆครับผมที่ให้ลูกหลานมานะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่ามวลสารเป็นยังไงบ้างข้างในนะครับ กล้องผมอาจจะไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ไม่รู้จะซูมได้เท่าไหร่นะครับ โอ้ไม่ได้นะครับผม ครับ ก็ลองดูใกล้ๆนะครับ ครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับมือก็ไม่นิ่งนะครับ ไฟ ก็อาจจะทอดส่องนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับข้างในนะครับ ครับนี่พระสมเด็จนะครับ แล้วก็พระพระผงสุพรรณนะครับ แล้วก็พระรอดนะครับ แต่พุทธศิลป์ก็สวยงามอยู่นะครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं
ก็ถือว่าพุทธศิลป์สวยอยู่นะครับ งดงามอยู่นะครับทั้งเนื้อมวลสารนะครับ กล้องอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีแล้วก็แสงไฟก็สะท้อนนะครับ นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้จะเอาลายไหนนะครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam
กลับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ท่านก็ให้มาทั้งกรอบทั้งอะไรครบชุดเลยนะครับ
gacchāmi.
พร้อมห้อยขึ้นคอได้เลยครับผม นี่ครับพระชุมกอนะครับ นี่พระนางพญานะครับ หน้าพระนางพญาศึกไปอยู่มาครับ
Saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi.
อาจจะโฟกัสมือไม่นิ่งนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ
Saranam gacchāmi.
ครับสวยงดงามจริงๆครับ
Buddham saranam gacchāmi.
ก็ถือว่าสวยงามอย่างครับ
Dhammam saranam
ทั้งเนื้อมวลสารนะครับ
gacchāmi.
ก็ต้องขอขอบคุณ
सङ्घं
คุณตาและคุณยายนะครับ
शरणं
เก้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับ ทั้งคู่แล้วครับ ขี่จักรยานใช่เลยครับ สุดยอดเลยนะครับ ที่ท่านให้พระมานะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านมากๆนะครับผมก็ทำให้ลายตาตาลายนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि।
ครับพระรอดนะครับ
धम्मं
แล้วก็พระผงสุพรรณนะครับ
शरणं
แล้วก็พระสมเด็จนะครับ
गच्छामि। सङ्घं शरणं।
ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ สำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับผม แล้วก็ให้คุณพระคุณเจ้าปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ให้มีความสุข ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับ อยู่ดีมีแหงร่ำรวยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวก็จะเอาพระที่คุณปู่และคุณพ่อสะสมไว้เอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม และก็พระที่ญาติผู้ใหญ่เอาให้นะครับ ก็จะมาให้ได้ชมกันนะครับ ว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทำให้ตาลายลายตานะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ